ซางหม่นนะครับ อายุกี่เดือนกี่ปีนะครับ ถึงเรา เราถึงจะทำการตอนกิ่งได้นะครับ มาดูครับผมนี่อันนี้ปลูกไปห้าหกเดือนแล้วนะนะครับปลูกไปห้าหกเดือนก่อนหน้าฝนนะครับ ผมนี่ก่อนหน้าฝนเราก็ดูแลอย่างดี แต่หลังจากที่เราดูแลดีนะครับ คุณภาพที่ได้ก็คือหน่อนะครับ เริ่มจะโตขึ้นเรื่อยๆนะครับ เห็นไหมนะครับ จากหน่อเล็กๆ อันนี้ก็คือที่มันแตกขึ้นมานะนะครับ จากกิ่งตอนหนึ่งตุ้มตอนนะครับ มันก็จะแตกแขนงขึ้นมาใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆนะครับใหญ่ขึ้นมาเรื่อยๆ จนกระทั่งนี่ใหญ่ขึ้นมาขนาดนี้แล้วนะครับนะตอนแรกตอกแตกหน่อนี้นะครับ ผม ตอนนี้นะครับ ผมก็เริ่มโผล่หน่อใหม่ขึ้นมาอีกแล้วนะครับ เห็นไหมนะครับวันนั้นผมอัปเดตให้ดูนะครับหน่อนี้ยังไม่โผล่นะครับ อันนี้โผล่หน่อใหม่มาขึ้นมาอีกแล้วนะครับ แล้วหน่อต่อไปนะครับท่านดูนะครับ แทงขึ้นมาแล้วนี่เห็นไหม นี่แทงขึ้นมาแล้วนะครับคำถามอยู่ที่ว่านะครับ กี่เดือนนะครับ กี่เดือนกี่ปีนะครับ เราถึงจะทำตุ้มตอนได้นะครับ ก็ถ้าเกิดว่าเป็น อ่ากอใหม่ๆเนี่ยนะครับ ผมแนะนำให้เป็นหนึ่งปีนะครับหนึ่งปีจะได้อะไรนะครับหนึ่งปีจะได้ ลำต้นขนาดอย่างน้อยๆก็เท่าแขนผมนะนะครับ อย่างน้อยๆเท่าแขนผมหรือว่าเท่าแขนเด็กน้อยหรือเท่า ท่อสามนิ้วเนี่ยนะครับ ก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าไม่ถึงสองนิ้วก็ยังดีนะครับ แต่ถ้าเกิดว่าห้าเดือนได้ไหมห้าเดือนนะนะครับ ลองดูสิอ่ะนี่ห้าเดือนนะครับห้าเดือนมันก็ได้นะครับ แต่มันอะไรอ่ะ ต้นแม่พันธุ์นะครับ มันเล็กเกินไปนะครับ มันเล็กเกินไปมันทำให้ไผ่ตั้งเอ่อรากเขายังไปไม่ไกลหากินยังไม่แข็งแรงนะครับ แล้วจะทำให้แขนงนะครับ มันเล็กนะครับนะตอนได้ไหมตอนได้นะครับแต่ขนาดนี้ก็ตอนได้นะเนี่ยตอนเนี้ยตอนได้เหมือนกันนะครับ แต่มันอะไรอ่ะมันดูดูความสมบูรณ์ในของกิ่งเนี่ยนะครับ มันเล็กนิดเดียวเองนะครับ ผมดูแล้วมันไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับนะเพราะฉะนั้นผมว่าหนึ่งปีดีกว่านะครับหนึ่งปีดีกว่ามันจะทำให้อ่าพอเหมาะพอดีพอควรนะครับ เราก็จะทำการพอมันยาวขึ้นมานะครับยาวขึ้นมาประมาณสักเมตรหรือเมตรห้าสิบเนี่ยนะครับ เราก็จะทำการตัดนะครับ ตัดยอดนะครับ เพื่อที่ให้มันแตกกิ่งแขนงเนี่ยนะครับเนี่ย อันนี้ก็ตัดได้เลยนะเนี่ยที่จริงทำได้ทำได้ดู แต่ท่านดูสิท่านดูต้นแม่มันนี่นะครับ มันก็จะเล็กนิดเดียวเองใช่ไหมนะครับเนี่ยเราสามารถตัดนี้ได้เลยนะครับ แล้วมันก็จะแตกตุ้มตาขึ้นมาเห็นไหม นะครับ อย่างเงี้ย พอแตกขึ้นมาแต่ผมก็ว่ามันไม่ไม่ใหญ่อะนะครับ ไม่ใหญ่ไม่สมบูรณ์เท่าไหร่นะครับ เพราะว่าฉะนั้นตอนนี้นะครับ ปล่อยให้มันตั้งตั้งกอไปก่อนนะครับ ตั้งกอสักหนึ่งปีนะครับนะรากเขาจะได้กระจายไปทั่วๆแล้วก็หาอาหารนะครับ แล้วค่อยสางต้นเล็กๆออกนะครับ แล้วก็ปล่อยต้นใหญ่ไว้นะครับ เพื่อที่เราจะได้ ตัดยอดเขาแล้วก็ตอนกิ่งใหม่นะครับนะ มาดูต้น ต้นที่ผมทำไว้นู่นเห็นไหมนะครับนู่นเห็นไหม นะอันนี้สองปีกว่าๆนะครับ เดือนมิถุนายนนี้ก็ครบครบสามปีนะครับสองปีแปดสองปีเก้าแล้วนะเดือนมิถุนายนนี้ครบสามปีนะครับนะมิถุนายนนี้แหละนะครับ ครบสามปีนะครับ เนาะก็ให้ดูนะครับดูต้นเท่า ใหญ่แล้วนะครับมองไกลๆอาจจะไม่ใหญ่เท่าไหร่นะนะครับ แต่ว่าพอไปใกล้ๆเนี่ยใหญ่กว่าแขนผมอีกนะนะครับนะ นี่แหละ